มา โอ้มึง ไม่ไหวอ่ะ นี่มันขับไปเลนนู้น เมาปะ นี่เนี่ย เออได้อยู่ฮะเป อุ้ยดูมันขับอุ้ยมึงดูมันขับดีโอ้งอคออะไรอ่ะ เดี๋ยวมันจะไปไหนเดี๋ยวกูขับตาม
ตรงจริงด้วย อือหือ
แจ้งตำรวจเถอะ
อุ้ย
มันจะชนเขา เอามาคุยดิเผื่อเขารับสายบอก กำลังแจ้งตำรวจพี่ กูผ่าไปก่อนแล้วกัน เออมันกำลังค้นหาอุ้ย
ตอนนี้หนูขับรถตามเหมือนรถโรงพยาบาลนะคะพี่แล้วขับเหมือนคนเมาอะค่ะแล้วก็พ่นควันดำตอนนี้ค่ะแล้วก็ขับแซงไปแซงมาจะชนคันอื่นอยู่แล้วค่ะจอดข้างทางแล้วก็เหมือนอ้วกสองรอบแล้วนอนหนูขอไข่4031เลยค่ะ
เขาเมา แล้วก็ท่อดำ
เหตุการณ์นี้ต้องชมด้วยตาเป็นนาทีระทึกจริงๆของรถฉุกเฉินซิ่งเกินเบอร์ขนาดไหนฝ่าไฟแดงยังไม่พอพ่นควันดำกระหน่ำอีกต่างหากครับ
ถ่ายดิ
เฮ้ยไม่รู้เห็นทำเห็นหน้ามันค่ะ
มา โอ้มึง ไม่ไหวอ่ะ นี่มันขับไปเลนนู้น เมาปะ นี่เนี่ย เออได้อยู่ฮะเป อุ้ยดูมันขับอุ้ยมึงดูมันขับดีโอ้งอคออะไรอ่ะ เดี๋ยวมันจะไปไหนเดี๋ยวกูขับตาม
ตรงจริงด้วย อือหือ
แจ้งตำรวจเถอะ
อุ้ย
มันจะชนเขา เอามาคุยดิเผื่อเขารับสายบอก กำลังแจ้งตำรวจพี่ กูผ่าไปก่อนแล้วกัน เออมันกำลังค้นหาอุ้ย
ตอนนี้หนูขับรถตามเหมือนรถโรงพยาบาลนะคะพี่แล้วขับเหมือนคนเมาอะค่ะแล้วก็พ่นควันดำตอนนี้ค่ะแล้วก็ขับแซงไปแซงมาจะชนคันอื่นอยู่แล้วค่ะจอดข้างทางแล้วก็เหมือนอ้วกสองรอบแล้วนอนหนูขอไข่4031เลยค่ะ
เขาเมา แล้วก็ท่อดำ
โอ้โฮ
เฮ้ยรถเจ้าหน้าที่นี่ว่า
ก็รถกู้ภัยอะ
นึกว่ารถแบบรับส่งผู้โดยสารธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เลยนะครับนี่คือรถ
เออ
นอนหนูขอไข่ 4031 เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยและข้างรถเขียนไว้ชัดเลยเมืองเลย Ambulance หมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่4031เลยเหตุการณ์เกิดขึ้นมันเลยมันเกินเบอร์เกินไปเมาเปล่าตอบไม่ได้เมาแต่ตอบไม่ได้แต่สภาพเนี่ยมันไม่เหมือนคนขับรถกู้ภัยปกติธรรมดามีทั้งฝ่าไฟแดงทั้งควันดำแถมยังกระหน่ำเหยียบไม่สนว่าจะไปเสียบใคร
อืม
ชนไหมเคราะห์ดีงานนี้ไม่มีชนและต้องบอกว่าคนที่ตามเหตุการณ์นี้เป็นสองสาวชาวเลยสวยด้วยสองสาวชาวเลยสวยด้วยเก่งด้วยแกร่งด้วยและเอาเรื่องถึงที่น้องโมเดิร์นชนันทิดาสารขันเป็นคนที่เดี๋ยวกูขี่ตามมาได้ยินเสียงไหมน้องเลยเป็นคนขี่ตามไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้น้องเลยบอกว่ารับไม่ได้เหตุการณ์นี้หากชนคนตายจะมีคนอีกมากมายเจ็บครับแกก็เลยวิ่งซิ่งตามไปบันทึกภาพเอามาฝากชาวโลกโซเชียลมีเดียเดี๋ยวฟังจากน้องโมเดิร์น
อืม
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่มีคนติดต่อมานะคะ อยู่ที่หนองหญ้าปล้องค่ะ คือเขาเนี่ยขับรถชนรถโรงเรียนค่ะ แล้วก็มีเด็กนักเรียนในรถเนี่ยหัวแตกค่ะ พอไปถนนตัดใหม่ตรงซอยมะขามหวานเนี่ยเขาชะลอจอดข้างทางแล้วก็อ้วกค่ะ หลังจากที่โพสต์คลิปไปนะคะ ไม่นานเนี่ยก็มีคนที่รู้จักกับคนขับเนี่ยทักมาเล่าพฤติกรรมให้ฟังค่ะ ก็คือ มีการทำร้ายข้าวของทำร้ายคนในครอบครัวแล้วก็ดื่มสุราค่ะ แล้วก็ชอบเมาแล้วขับเขาเนี่ยพ้นสภาพการเป็นกู้ภัยแล้วไม่ควรที่จะนำรถแบบนั้นเนี่ยมาขับขี่บนท้องถนนเพื่อให้คนอื่นเข้าใจผิดเพราะว่าคนขับเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่สุภาพค่ะ แล้วก็เมาแล้วขับเป็นอันตรายต่อผู้อื่นบนท้องถนน
คืออ้วกโชว์ผู้หญิงเลยอะ
โอ้ โอ้น้องต้องมาสอนนะ
ต้องมาสอนนะให้ทั้งที่เป็นรถกู้ภัยนะครับแต่หลังจากที่คลิปนี้โด่งดังในโลกโซเชียลมีเดียเจ้าของรถเขาออกมาบอกรถผมเองพอดีน้องผมเอาไปขับส่งคนไข้ยังมาบอกว่าขับส่งคนไข้อีกนะ
เออ อืม
ควันดำก็ขออภัยหากทำให้ใครเดือดร้อนยอมรับผิดอธิบายไว้แบบนี้ชาวเน็ตเลยบอกว่า ถ้าเชื่อก็มา แล้วครับไม่มีใครเชื่อว่าอยู่ดีๆจะไปรับคนไข้และเมาไม้ขนาดนี้ได้แล้วเหตุการณ์นี้เลยบอกว่ามันไม่ปกติธรรมดาอยากหวังว่าตำรวจภูธรเมืองเลยจะสนใจข่าวนี้คล้ายๆกับชาวโลกโซเชียลมีเดียเพราะมันไม่ใช่แค่ขับรถซิ่งไปซิ่งธรรมดามันกลายเป็นว่าอาจจะชนคนตายได้ฮะ
เออ อื ม เออ แล้วต้นสังกัดกู้ภัยตรวจสอบด้วยนะ
นับถือน้ำใจน้องโมเดิร์นกล้าเหลือเกินจริงๆ
เออ ใช่แจ้งรายละเอียดเนี่ยจำได้ทุกอย่างเลยนะ
เป๊ะเลยฮะ
และยังสอนกลับด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเมาก็ไม่ควรมาขับสร้างความเดือดร้อนแบบนี้ยิ่งเป็นรถกู้ภัยด้วย